ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr Tv อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กันเดิมเพิ่มเติมคือรหัสใหม่นั่นเองนะครับผมก็อืมตอนนี้มันยังเข้าเฟซไม่ได้นะครับก็เลยแบบเออยัง login กับเฟซไม่ได้นะครับอ่ารหัสหลักของพี่นะครับเออเชื่อมต่อกับเฟซเลยครับแบบตอนนี้เฟซล่มมากเลยครับผมใครเป็นอาการแบบนี้บ้างนะครับผมตอบใครไม่ได้เลยหวานใจก็ไม่ได้ตอบยูฮู เสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยตอบหวานใจตอนเช้ากันแล้วกันนะครับผม
Okay.
ก็นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมาเออแกล้งคนดีกว่านะก็นำเสนอของเล็กน้อยๆนะครับผมแกล้งคนนี้หน่อยๆนะครับแล้วก็มาบอกว่าเฟซล่มเว้ยไม่รู้จะทำไงให้มันหายล่มนะครับผมไม่รู้ว่าผู้สร้างเฟซไปเที่ยวผับหรือว่าสะดุดสายปลั๊กอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมทำให้ระบบเออตอบใครไม่ได้เลยเล่นเกมก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ครับผมโอเคตอนแรกนึกว่าอินเทอร์เน็ตล่มเว้ยไม่ใช่ครับเฟซนี่แหละก็นะครับดีครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วจีบสาวสักหน่อยนะครับผมอืมเขาไม่ตอบเราเลยว่ะทุกคน <sighs> ขนาดเปิดคลิปมาก็เศร้าเลยเหรอ ว้ายตายแล้วเอ้ย ดีครับโอเคคนใหม่นะอืมดีค่ะสาวผมเขียวด้วย สวยจังเลยอ่ะผมสีเขียวด้วยโอ้ยอืมนั่นผมเหรอครับเออทำไมมันจ้าเหลือเกินนึกว่าหญ้าเออกินได้ไหม เออยอดมีแฟนยังครับยังมีหน้ามาถามเขาอีกเนาะ <laughs> ยังค่ะโอ้โห ผมจีบนะครับ จีบทั้งหมดโอ้ยเขาขอเพิ่มเพื่อนเรามาด้วยแฮะโอ้รับเลยสิโอ้ level up level สามแล้วทุกคนวู้ฮู้เอาตรงๆเลยนะครับผมเลเวลสามแล้วจี๊ดเลยนะ มาเป็นเมียผมเถอะครับ อุ้ย เป็นเมียฉันเถอะนะที่รักโอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้เราอยากไปห้องในเกมอ่ะ
Okay.
ไปห้องเราไหมห้องเราเนี่ย ไป เสร็จตูแน่ วิก็พักเรื่องสาวมาที่อ่ารุนบล็อกกันนั่นเองนะครับผมดูที่รหัสใหม่ของเราจะสี่กล่องจะแตกหรือเปล่านะครับผมสี่กล่องเองนะครับไม่รู้จะแตกหรือเปล่า <laughs> ก็ดูนะครับเผื่อว่าเออสี่กล่องแตกนี่สมัครเล่นใหม่เลยนะพี่เล่นใหม่เลยนะเออเล่นใหม่ทุกคนเล่นใหม่เลยนะสุ่มของใหม่ได้ดีนะครับผมไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าสุ่มของใหม่ได้ได้ดีพี่เล่นรหัสใหม่เลยนะครับผม ก็ดูนะครับ เรื่อยๆนะโอ้โหได้หมุนอีกแล้วอ่ะเศร้าใจได้คุกกี้มาด้วยโอ้เจ้าจอร์ดได้เครื่องหมุนอีกแล้วไม่ได้อะไรเลยได้แค่เกลือผ่านไปกล่องที่นี่กล่องที่สองเลยนะทุกคนรู้ปะ มาลุ้นกันนะครับว่ากล่องสีทองนี่นะครับผมจะแตกหรือเปล่านะครับผมแท้ ได้รองเท้าผ้าใบด้วยซึ่งยังไม่ได้นะก็ เศร้าใจสี่กล่องแล้วนะทุกคนโอ้ ไม่ได้เฉยเลย เศร้าใจจังไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวค่อยเอาคุกกี้ไปแจกกันแล้วกันนะครับผม เอาสุดท้ายเอาดิ นี่แน่ ไม่ได้เหมือนเดิม เป็นไงบ้างจ๊ะเมื่อคืนอ่ะเออ เปรี้ยวเลยไหมจ๊ะ ยี่ล้อเล่นนะครับผมไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะครับผมก็หยอกๆนะครับก็มาที่ร้านค้าของเรานั่นเองครับมีทรงผมมาใหม่อีกแล้วนะครับผมทรงอะไรเนี่ยทรงโมฮอคเหรอ <laughs> ก็ถือว่าโอ้ใช้ได้นะครับหล่อดีมีเสน่ห์นะเป็นสไตล์ของเรานั่นเองนะครับผมชาวร็อกนะแบบประมาณแบบเออหนังเรื่องอะไรสักอย่างแล้วที่มันไปในทะเลทรายแล้วมันแย่งน้ำกันนะโอ้น้ำน้ำมีค่ามากกว่าทองนะครับผมประมาณนั้นครับแล้วก็ที่ปิดตาเว้ยเอามาขายแล้วนะครับผมนะแล้วก็หัวยังไม่เอาหัวมัมมี่มาขายอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ในรีไซเคิลหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแล้วก็หูด้วย หูที่พี่ซื้อมาตั้งนานมากแล้วนะครับใครที่อยากซื้อนะไปซื้อได้นะหูนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยนะซื้อเก็บไว้ได้นะครับอลังการงานสร้าง เอ็กซ์ อาร์ Smart Dog ก็ได้ครับผม ก็เอ่อมีผนังใหม่นะครับเป็นแมงมุมนั่นเองนะครับผม สามหมื่นห้าพัน เหรียญนั่นเองนะครับผม ก็ ใช้ได้นะใช้ได้นะสวยสวยสวยอยู่นะสวยอยู่นะครับแต่ก็มีสีนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะมากนะครับผมก็ใช้ได้อ้าวไง โอ้คาวบอยครับผมบุรุษเฟสร่มชื่อชื่อพี่เองครับผมมีอะไรจะบอกนะครับ คนนี้แฟนผม แม่สดปลาวิวสี่มีแฟนแล้วอ่ะสดปลา อึ้งกันเป็นแถวเลยเวลสี่มีแฟนแล้วนะครับผมก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอโทษน้องในคลิปด้วยนะครับผมที่เอา แกล้งนะครับถ้าน้องเห็นคลิปนี้ก็ขอไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับโอ้โห แบบถ้ารู้อย่างนี้พี่แบบสมัครเฟซเอ้ยสมัคร ไอ ดี ใหม่มาตั้งนานแล้วเห็นไหมเวลสี่มีแฟนเลยอะทุกคน ก็บ๊ายบายนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะให้คุกกี้ก็ยังไม่ได้คิดดูดิ สุดจัดนะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอาจจะเป็นเพื่อนใครนะครับผมโอเคบ๊ายบายรักทุกคนนะครับ